โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คำทำนายจากพระอาจารย์จะเกิดหายนะใหญ่เกิดขึ้นทั่วโลก ผู้คนไม่ทันได้หนีตาย ธรรมชาติได้เตือนมนุษย์หลายครั้งแล้ว แต่มนุษย์กลับไม่เคยเข้าใจมันเลย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ จะขอกล่าวถึงเรื่องพลังงาน เรื่องความสมดุลของพลังงาน เรื่องแผ่นดินไหว เรื่องสึนามิ คลื่นยักษ์ที่เกิดขึ้น อยากจะบอกให้รู้ว่ามันเกิดขึ้น เพราะมนุษย์เป็นผู้กระทำ และจะเกิดขึ้นอีก และจะหนักกว่านี้หลายเท่า และจะมีภัยธรรมชาติ และโรคร้ายอีกหลายอย่างที่ตามมา ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีคนโทรมาบอกว่าเกิดแผ่นดินไหว และเกิดคลื่นยักษ์ที่ภาคใต้ของประเทศไทย และมีคนตาย เนื่องด้วยข้าพเจ้าเคยบอกเพื่อนเมื่อหลายปีก่อน ว่าพระอาจารย์บอกว่าจะมีการเกิดแผ่นดินไหว และคลื่นยักษ์ขึ้นทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วย ขณะที่เพื่อนโทรมาบอก ข้าพเจ้าก็คิดว่าเป็นเพียงแผ่นดินไหวเล็กๆ ก็น่าจะไม่มีอะไรมาก แต่เมื่อกลับมาดูข่าวจากทีวีที่บ้าน ก็รู้ว่ามันเกิดผลเสียหายมากมายเหลือเกิน ซึ่งถือว่าเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตมนุษย์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่เคยบันทึกไว้ แผ่นดินไหวเป็นต้นเหตุให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิ และแผ่นดินไหวเกิดขึ้นได้อย่างไร แผ่นดินไหวเกิดมาจากความไม่สมดุลของพลังงานที่แกนโลก และความไม่สมดุลเกิดขึ้นได้อย่างไร ความไม่สมดุลเกิดขึ้นจากมนุษย์กระทำขึ้นเอง ทำลายธรรมชาติทั้งบนพื้นดิน ในอากาศใต้ดิน สรุปมนุษย์ทำลายทุกอย่างที่เป็นความสมดุลของโลก ธรรมชาติเก็บพลังงานไว้ในรูปของความเย็น เก็บเป็นก๊าซ เป็นน้ำมัน เป็นถ่านหิน เก็บไว้ใต้ดิน แต่ด้วยความอวดดีคิดว่าตนฉลาด มนุษย์ได้ขุดมันขึ้นมาจากใต้ดิน แล้วนำมาใช้งาน โดยเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพลังงานความร้อน เอามาเผา ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไฟฟ้า เอามาเผาในเครื่องยนต์ของรถยนต์ ช่างไม่รู้อะไรเสียเลย ธรรมชาตินั้นเก็บไว้ในรูปของความเย็น แต่ว่ามนุษย์เปลี่ยนให้เป็นความร้อน มันก็จะเกิดปัญหาขึ้นนะสิ ทำความสมดุลของโลกเปลี่ยนไปทันที ชั้นโอโซนเสียไปจนไม่มีโอโซนที่จะเป็นเกาะกั้นบังรังสีจากนอกโลก เราจึงเป็นโรคต่างๆมากขึ้น โลกร้อนเพราะปรากฏการณ์เรือนกระจก สนามแม่เหล็กโลก แกนโลกขาดความสมดุล พลังงานในแกนโลกขาดความสมดุล เพราะมนุษย์ทำให้มันเป็นอย่างนั้น เมื่อส่วนใดของโลกขาดความสมดุล ก็จะปรับตัวของมันเอง เพื่อให้เกิดความสมดุล อย่างเช่นเกิดแผ่นดินไหว เกิดจากแกนโลกขาดความสมดุล เมื่อแกนโลกขาดความสมดุลทางพลังงาน แกนโลกก็จะมีการเคลื่อนที่แบบไม่สมดุล และเพื่อให้ความสมดุล แกนโลกจะต้องมีพลังงานเท่าเดิม จึงจะสมดุล แกนโลกจึงส่งผลให้เปลือกโลกขยับตัวเพื่อดึงพลังงานจากเหนือพื้นดินลงสู่แกนโลก จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหว และส่งผลให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้น แผ่นดินไหวในธรรมชาติแบบเดิมๆนั้นมีอยู่แต่ก็ไม่หนักเท่าแผ่นดินไหวที่เกิดจากการปรับตัวครั้งใหญ่ของแกนโลก หากจะถามว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ และผลจะเป็นอย่างไร ขอตอบว่าแผ่นดินไหวจะเกิดขึ้นอีกและจะหนักขึ้น จะเกิดขึ้นอีกจนกว่าแกนโลกจะสมดุล หากจะถามว่าแล้วเมื่อไรแกนโลกจะสมดุล ก็ขอตอบว่าเมื่อเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้น และเมื่อไรจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้น ท่านพระอาจารย์เคยกล่าวไว้เหมือนกัน แต่ถ้านับจากที่พระอาจารย์กล่าวไว้ก็นานแล้ว แต่ถ้านับจากวันนี้ก็ประมาณได้ว่าโลกจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เกิดขึ้น ภายในระยะเวลา ยี่สิบ ปี นับจากนี้คือพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หมายความว่าเกิดได้ทุกเมื่อ แต่ไม่เกินระยะเวลานี้ ภัยจากแผ่นดินไหวที่พระอาจารย์กล่าวไว้มีความเสียหายมากมายกว่านี้หลายเท่า ที่ได้เจอในครั้งนี้ถือว่าเป็นแค่หนังตัวอย่างเท่านั้น ของจริงมากกว่านี้ ในวันที่จะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ขึ้นนั้น เกิดขึ้นเพียงวันเดียว และระยะเวลาเดียวกันพร้อมกันทั้งโลก ทุกพื้นที่ของโลกได้รับแผ่นดินไหวพร้อมๆกัน เป็นแผ่นดินไหวใหญ่เพียงครั้งเดียว พร้อมกันทั้งโลก พื้นดินขยับตัวเห็นอย่างชัดเจน ภัยจากน้ำจะมากกว่านี้หลายเท่า จะมีทั้งลมทั้งน้ำ เสียงท้องฟ้าน่ากลัวมาก ผลของมันจะมากมาย จนเราคิดไม่ถึง ไม่คิดว่ามันจะมากมายถึงขนาดนี้ ผู้รอดชีวิตบางคนจะคุมสติไม่อยู่ เพราะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ระบบต่างๆที่อาศัยไฟฟ้าจะใช้การไม่ได้ เรียกว่าไม่มีไฟฟ้าใช้ดีสักว่า ผู้คนไม่ทันได้หนี อยู่ตรงไหนก็ตายตรงนั้น ธรรมชาติได้เตือนมนุษย์หลายครั้ง ด้วยภัยธรรมชาติและโรคร้ายต่างๆ แต่มนุษย์ไม่เคยใส่ใจ ในธรรมชาติความสมดุลของโลก ก่อนจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ธรรมชาติก็จะเตือนมนุษย์อีก แต่ดูเหมือนมนุษย์ผู้ฉลาดไม่เคยเข้าใจโลกที่ตนอาศัยอยู่เลยว่าเป็นเช่นไร มนุษย์รู้เรื่องเกี่ยวกับความสมดุลของพลังงานของโลกน้อย ครั้งต่อไปธรรมชาติปรับตัวอีก จะได้รู้กันว่าประเทศมหาอำนาจของโลกที่มากด้วยเทคโนโลยีที่อวดตนว่าฉลาดจะถูกธรรมชาติเล่นงานหนักจะรับมือไหวหรือไม่ ที่พูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนี้ไม่ได้กล่าวเพื่อให้ตกใจหรือหวาดกลัว แต่เพราะเห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าจะบอกเพื่อให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้เร่งความเพียร เพราะคนเราไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ ขอให้เร่งความเพียร ขอให้จริงใจในธรรม สำหรับผู้ที่ไม่สนใจธรรม ไม่เคยหวังมรรคผลนิพพาน ก็ขอให้เป็นคนดี เพราะผลดีจะทำให้เราไปดีที่นำมาบอกเล่านี้ก็ไม่ได้มีความประสงค์ที่จะแสดงภูมิอะไร เพียงเพื่ออยากจะบอกว่าให้ทำบุญให้ฝึกจิตบ้าง จะได้เป็นแรงบุญให้ตัวเอง เมื่อวันที่ตนเองต้องตาย เพราะความตายอาจจะเกิดแก่เราได้ทุกเมื่อ อย่าได้คิดว่าอยู่ห่างทะเลจะไม่เป็นอะไร ขอบอกว่าภัยธรรมชาติจะเกิดขึ้นทุกที่ และไม่รู้ว่าเมื่อไรจะถึงเรา อย่าได้นิ่งเฉยในการทำความดีและสุดท้ายข้าพเจ้าต้องบอกไว้ว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ข้าพเจ้าได้เขียนถึงแผ่นดินไหว และได้บอกว่าโลกจะเกิดแผ่นดินไหวไปทั่วโลก และผ่านไปเพียงหนึ่งเดือนก็เกิดแผ่นดินไหว และเกิดสึนามิในเอเชียเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ส่งผลให้เกิดความสูญเสียอย่างมากมายพระพุทธเจ้าเตือนสติเราไว้ว่าวันเวลาผ่านไปแล้วเล่าแล้วเล่า บัดนี้ท่านทำอะไรอยู่ ขอธรรมจงมีแด่ท่าน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ